สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักสะสม แล้วก็เพื่อนๆถึง การชอบชม ธนบัตรหรือว่าเหรียญต่างๆนะครับ ก็มารับชมกันเป็นประจำก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่มาชมกันทุกคลิปทุกคลิปแล้วก็มาให้กำลังใจกับคนทำคลิปนะครับนะครับ ก็ขอบพระคุณต่อใจนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็มีคลิปนู้นคลิปนี้ก็ทำมาก็เอามาเผื่อ ให้กับ เพื่อนๆนักสะสมบางท่านที่ยังไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ ก็เอามาแบ่งปันข้อมูลกันมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ไม่ได้มาประกาศรับซื้อหรือว่าประกาศขายประการใดนะครับ เอามาแบ่งความรู้แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่ได้มา ประกอบไว้กับ ของที่เรามีอยู่ประกอบกับธนบัตรที่มีอยู่ หรือประกอบกับเหรียญที่เรามีอยู่ เอ่อมีข้อมูลอยู่ด้วย มันก็ทำให้เราเอ่อ ได้ข้อมูลในการสะสมทั้งธนบัตรทั้งเหรียญนะครับ สำหรับธนบัตรวันนี้ก็เป็นธนบัตรเอ่อ ราคาห้าสิบบาทนะครับธนบัตรราคาห้าสิบบาทแล้วก็แบบเป็นแบบที่สิบสามนะครับเป็นแบบที่สิบสามนะครับแต่ ธนบัตรใบนี้มีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับมีพิเศษอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงตอนถึงขั้นตอนของบัตรธนบัตรแบบสิบสามก่อนนะครับ ธนบัตรแบบสิบสามเนี่ยนะครับ ออกแบบมาเป็นในคอนเซปต์ของ การฉลองกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะครับเป็นคอนเซปต์นั้นนะครับ เพื่อร่วมเฉลิมฉลองงานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะครับสำหรับแบบสิบสามนี่นะครับ จึงได้นำภาพและเหตุการณ์สำคัญ นับแต่แรกสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวง และการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตย มาใส่ในธนบัตรนะครับนะครับมาใส่ธนบัตรก็จะใส่ไว้ด้านหลังนะครับใส่ด้านหลังนะครับ ธนบัตรห้าสิบบาทแบบสิบสามนี่แหละครับ เอ่อเป็นชนิดราคาแรกของธนบัตรแบบสิบสามนะครับ เป็นธนบัตรแบบสิบสามที่มีราคาห้าสิบบาทเป็นราคาแรกนะครับถูกประกาศออกมาใช้วันที่สามสิบ สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับนานมากนะครับบางท่านยังไม่เกิดนะครับบางท่านยังไม่เกิดนะครับ และจะเริ่มแรกใช้กันวันที่ยี่สิบกันยายนพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเหมือนกันนะครับดังนั้นสามสิบ สามสิบประกาศออกมานะครับประกาศออกมา เพราะว่าจะมีเนี่ยแล้วก็มาแลกเริ่มแรกแจกจ่ายกันวันที่ยี่สิบกันยายนนะครับ อันนี้เป็นธนบัตร ห้าสิบบาทแบบสิบสามนะครับ ด้านหน้าของธนบัตรแบบสิบสามนี่ก็เอ่อเป็นสีหลักก็เป็นธนบัตรสีฟ้านะครับฟ้าออกน้ำเงินน้ำเงินฟ้านะครับ นะครับเป็นธนบัตรสีน้ำเงินฟ้าเลยครับถ้าเราเคยเห็นธนบัตรใบละห้าบาทมา ใบละห้าสิบบาทเอ่อทั้งปัจจุบันนี้นะครับก็จะอยู่แนวโทนนี้โทนสีฟ้าสีน้ำเงินพวกนี้แหละครับตั้งแต่ห้าบาทมาที่เราเคยเห็นมาก็เป็นโทนนี้ตลอดนะครับโทนสีฟ้าก็จะเป็นสีของธนบัตรใบละห้าบาท สิบบาทห้าสิบบาทอะไรนะห้าสิบบาทขึ้นมาแล้วฮะ นะครับ ประธานหลักของภาพก็เป็นของแบงค์นี้ก็เป็นภาพประธานในพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ อยู่ตรงกลางขวานะครับตรงกลางขวานะครับนะครับ ฉลอง พระองค์เครื่องทรงแบบ จอมทัพนะครับทัพจอมทัพนะครับ แล้วก็ มีฉลองพระองค์คุยทัพนะครับคุยมีของคุยปกฉลองพระองค์คุยด้วยนะครับ แล้วก็มีรูปครุฑนะครับครุฑครุฑตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ครุฑครุฑนี่อ่าครุฑนี่ด้านหน้ากับด้านหลังจะเป็นครุฑที่ตรงกันเลยนะครับ ครุฑนี่เอ่อจะปั๊มตรงกันครับด้านหน้ากับด้านหลังเลยนะครับ จะเป็นครุฑที่แนวตรงกัน จะมองเห็นได้ชัดว่าว่าด้านหน้ากับด้านหลัง เวลาส่องแล้วจะไม่มี ไม่มีไม่มีลายเหลื่อมนะครับไม่มีลายเหลื่อมเวลาส่องแล้วจะมีไม่มีลายเหลื่อมนะครับจะตรงกันพอดีเลยนะครับสำหรับครุฑด้านหน้ากับด้านหลังนะครับนะครับ มีครุฑอยู่ด้าน มุมซ้ายบนนะครับมุมซ้ายบนนะครับมุมซ้ายบน และมีข้อความว่า รัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทยอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางๆนะครับแล้วก็มีลายน้ำนะครับมีลายน้ำแล้วก็มี เลขบอกราคานะครับตัวตัวหนังสือบอกราคานะครับนะครับ นะครับอย่างที่บอกนะครับธนบัตรใบนี้นะครับ ธนบัตรใบนี้เป็นธนบัตรห้าสิบบาท ที่ เป็นฉบับพิเศษอยู่หนึ่งอย่างคือ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยได้เห็นการสมควรออกธนบัตรที่ระลึก ฉบับละห้าสิบบาทเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับในวาระที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา ทรงเจริญพระชนมายุเก้าสิบพรรษานะครับ ฉะนั้นธนบัตรใบละห้าสิบบาทใบนี้นะครับ เป็นธนบัตรที่ระลึกพระชนมายุเก้าสิบพรรษาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ นะครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ คือนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทย ได้ออกธนบัตร ที่ระลึกชนิดราคา ห้าสิบ บาทเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงเจริญพระชนมายุ เก้าสิบ พรรษา ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ อันสมัยอันเป็นมงคลยิ่งนะครับในตอนนั้นนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยจึงได้นำนะครับธนบัตร ชนิดราคา ห้าสิบ บาทแบบ สิบสาม นี่แหละครับ แบบ สิบสาม นี่คือแบบ สิบสาม ที่บอกนะครับ มาปรับปรุงนะครับ มาปรับปรุง มาปรับปรุง ส่วนที่ปรับปรุงคือ เป็นส่วนนี้ครับ ส่วนนี้ครับที่ปรับปรุงเป็นส่วนนี้ นะครับ แล้วก็มีตรงหนังสือข้างล่างนิดนึงนะครับ ปรับปรุงแล้วก็เส้นเส้นใยนะครับ เส้นใยตรงนี้นะครับ เส้นใยแล้วในข้อความในเส้นใยนะครับ ที่ปรับปรุงนะครับ เส้นข้อความเส้นใยก็จะมีก็ เชาวชนมายุ เก้าสิบ พรรษาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมชนนีนะครับ นะครับ เอามาปรับปรุง ให้เป็น ลายน้ำนะครับสมสมบัติสำหรับธนบัตร ห้าสิบ บาท ปกติแล้วเป็นลายน้ำ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ แต่ ธนบัตรใบนี้นะครับ ใบนี้นะครับ ถ้าดูกันดีๆนะครับ จะเป็นลายน้ำสมเด็จย่านะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นลายน้ำสมเด็จย่านะครับ แล้วก็มีเลข เก้าสิบ นะครับ มีเลข เก้าสิบ อยู่ด้วยนะครับ นะครับ คือ ปกติธนบัตร ห้าสิบ บาท แบบ สิบสาม เนี่ย เป็นลายน้ำในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ แต่ เนื่องในวโรกาสนะครับ เฉลิมพระชนมายุ เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระศรีนครินทรบรมราชชนนีเนี่ย ก็ได้จัดทำธนบัตร นี้ขึ้นมาเพื่อเฉลิมพระเกียรตินะครับ เป็นทำเป็นลายน้ำสมเด็จย่านะครับ เพราะนั้น ปีนี้จะมีลายน้ำสมเด็จย่าอยู่นะครับ ในแบงค์ห้าสิบนี้นะครับ แล้วก็มีเลข เก้าสิบ นะครับนะครับ ด้านล่างของ ลายน้ำสมเด็จย่าก็จะมีตัวหนังสือ พิมพ์ไว้ว่า นะครับ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เก้าสิบ พรรษานะครับนี่คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับขออนุญาตปิดไฟก่อนนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นนะครับตัวหนังสือที่พิมพ์ว่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ เก้าสิบ พรรษานะครับนะครับ นะครับ แล้วตรงตรงลายน้ำก็จะเป็นลายน้ำ ที่โปร่งแสงนะครับ โปร่งแสงนะครับ โปร่งแสงคือปกติทั่วไปแต่เป็นลายน้ำของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่านะครับ เก้าสิบ พรรษานะครับ มีเลขเก้ากับเลขศูนย์นะครับ เลขเก้าไทยนะครับ เลขศูนย์ไทย นะครับ ส่วนรูปครุฑนะครับ รูปครุฑก็นะครุฑนะครับ ครุฑข้างหน้าครุฑข้างหลังที่บอกไว้ตรงกันเวลาส่องแล้วจะไม่มีเหลื่อมนะครับนะครับ นะครับ อันนี้เป็นลายน้ำสมเด็จย่านะครับ ที่บอกว่ามีความแตกต่างนะครับสำหรับ ธนบัตรใบนี้ไม่ใช่ธนบัตร แบบสิบสามทั่วๆไปเป็นธนบัตรพิเศษนะครับที่ระลึกพระชนมายุเก้าสิบพรรษาสมเด็จย่านะครับหรือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับเอามาให้รับชมกันนะครับเอามาให้รับชมกันนะครับ นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็ เป็น ประธานในรูปก็คืออนุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดนะครับรัชกาลที่เจ็ดเบื้องหน้าก็เป็น รัฐสภารัฐสภานะครับภายใน บริเวณพระราชวังดุสิตนะครับและพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับนะครับ ประกอบไปด้วยภาพด้านซ้ายมุมก็เป็น ตรานะครับพระราชสัญญากรประจำพระองค์รัชกาลที่เจ็ดนะครับแล้วก็พระปรมาภิไธยย่อนะครับอยู่ในวงกลมนะครับอันนี้คือด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของธนบัตรนะครับโทษทีนะครับแล้วก็มีเลขบอกราคานะครับแล้วก็มีครุฑนะครับ อันนี้คือด้านหลังของธนบัตรนะครับนะครับอย่างที่บอกนะครับด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหลังกับด้านหน้าเหมือนกับธนบัตรแบบสิบสามทุกอย่างนะครับแต่แตกต่างกันที่ลายน้ำอย่างเดียวนะครับ เป็นลายน้ำของสมเด็จพระศรีนครินทร์บรมราชชนนี สมเด็จย่านะครับนะครับ ให้ดูกันอีกทีนะครับนี่ครับนี่คือธนบัตร แบบสิบสามที่เป็นธนบัตร ที่ระลึกนะครับที่ระลึกสำหรับ เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบพรรษาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่านะครับฝากกันไว้นะครับอันนี้ว่าใครมีก็ส่องส่องดูนะครับส่องส่องดูนะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับถ้าธนบัตรที่เก็บเก็บไว้เป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบสิบสามแบบนี้ก็ลองส่องกับแสงสว่างดูนะครับส่องดูว่าลายน้ำเป็นลายน้ำสมเด็จย่าหรือเปล่านะครับเพราะถ้าลายน้ำสมเด็จย่าก็จะมีราคาขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็จะมีลายเซ็นมีอะไรแล้วแต่นะครับฝากไว้นะครับอันนี้มาให้รับชมกันนะครับเอามาให้รับชมกันแล้วก็เอามาเรียนรู้กันนะครับว่าเออเป็นอะไรเป็นเอ่อมาจากยังไงนะครับ เอ่อก็อันนี้มา ประกาศให้ใช้กันที่ สิบเก้า กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ยังเริ่มแจกจ่ายกันในการแลกกัน ยี่สิบสอง ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับในราคา ห้าสิบ บาทเป็นได้ทั้งธนบัตรที่ระลึกและธนบัตรหมุนเวียนนะครับนะครับอันนี้มาให้ชอบชมกันครับขนาดของธนบัตรก็อยู่ที่ขนาดเอ่อ เจ็ดจุดสอง นะครับ เจ็ดจุดสอง เซนติเมตรคูณด้วย สิบสี่จุดสี่ เซนติเมตรนะครับขนาดของธนบัตรนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับวันนี้ก็เอามาเรียนรู้เอามาทำความรู้จักกันกับเหรียญธนบัตรราคา ห้าสิบ บาทแบบสิบสามชนิดที่ระลึก พระชนมายุเก้าสิบพรรษาสมเด็จย่านะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ